วันนี้เรามารีวิวโทรศัพท์ Sony Xperia C3 สมาร์ทโฟนเซลฟี่สำหรับคนที่ชอบใช้เซลฟี่โดยเฉพาะครับ ก่อนอื่นเรามาลองแกะกล่องกันดูเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนครับ มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับผม สมอ อะแดปเตอร์ อันนี้หยิบยากจัง Small Talk ครับ ก็ที่ขาดไม่ได้ สาย Data Link หรือว่าสายสำหรับที่ชาร์จไฟนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ คู่มือภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน อันได้แก่ สีเขียว สีดำ สีขาวนะครับผม รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมด้วยกล้องหน้าขนาด 5 ล้าน นะครับ กล้องหลัง 8 ล้าน CPU 1.2 GHz Quad Core หน้าจอแบบ HD หน้าจอขนาดของมันนะครับ ขนาด 5.5 นิ้ว เป็นไหมครับ ใหญ่มากเลยนะครับ เราลองเปิดเครื่องกันเลยฮะ สวยมากเลยครับรุ่นนี้ ยิ่งเป็น ขาวและยิ่งสวยมาก แต่ต้องคอยระวังนะครับ เวลามือไปจับอาจจะทำให้เปื้อนได้ครับ ขอบเป็นขอบเงิน คล้ายๆรุ่นพี่อย่างพี่แซดครับ เวลา เราเช็ดเราต้องค่อยเช็ดเบาๆนะฮะ ระวัง เช็ดแล้วจะเป็นรอยได้ครับ ด้านข้างๆนี้นะครับ จะประกอบด้วย ปุ่ม สำหรับชัตเตอร์ กดชัตเตอร์ ปุ่มเพิ่มลดเสียง ปุ่มเปิดปิด ช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดนะครับ และนี่ก็เป็นช่องสำหรับใส่ memory card ช่องสำหรับชาร์จไฟได้ครับ สำหรับช่องนี้นะครับ เป็นช่องสำหรับหูฟัง ลำโพงอยู่ด้านนี้ครับ สำหรับบางท่านเห็นมี ลำโพงข้างบนข้างล่าง บางคนคิดว่าเป็นลำโพงไม่ใช่นะครับ เป็นสำหรับ ไว้ฟังกับสำหรับไว้พูดนะครับ เรามาลองใช้งาน กันดูนะครับ ลองปัดขึ้นนี้โอเค ปรับขึ้นปรับลงลองปรับดู ต้องลองดูก่อนว่าเป็นไงมั่ง ตอนแรกโปรแกรมมาจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับนี่ผมไปลงโปรแกรมแอปเพิ่มมา ก็โอเคครับถือว่าไม่น่าเกลียดเกินไปใช้ได้ครับ สมาร์ทโฟนเซลฟี่ Xperia C3 นี่นะครับมีจุดเด่นอยู่ที่กล้องมันครับ นี่นะดูกล้อง เวลาเราเปิดเข้ามาดูในแอปของกล้องนะครับ จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ทั้งหมด 8 แอปด้วยกัน แต่แอปที่เราจะใช้เกี่ยวกับกล้องหน้าโดยเฉพาะคือแอปการแต่งภาพพิเศษ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Protect Retouch นะครับ โอเค นี่นะฮะ เราก็ลอง ทดสอบเลยครับ เป็นไงครับออกมา เนียนมากเลยนะครับ แอปนี้ก็สามารถใช้ตกแต่งเพิ่มเติมได้นะฮะ ถ้าเลื่อนจากนี้มาทางนี้เราก็จะเห็นแอปต่างๆนะฮะ อาจจะเป็นแอป ฟุ้งฟิ้งแล้วกันแอปนี้ครับ แอปนี้ดีแล้วแอปนี้ดีฝ่าครับผม เราก็เลื่อนกลับไปนะฮะแล้วเราก็ลองมาถ่ายกันปุ๊บ เป็นไงครับฟุ้งฟิ้งมากเลยนะครับเนี่ย และนี่นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็จะเป็นเกี่ยวกับการแต่งหน้านะครับมีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นแต่งหน้า บัตรไลเนอร์เขียนคิ้วตาอะไรต่างๆนานานะฮะแต่ตรงส่วนนี้จะเหมาะสำหรับผู้หญิงมากกว่านะครับถ้าเกิดผู้ชายอย่างผมแต่งก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นไงบ้างครับน่ารักไหมครับ หรือว่าจะเป็นอ่อนหวานน่า นะครับเราลองมาถ่ายกันดูนะครับ นั่นแหละครับผม ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่รู้จักผมอาจจะคิดว่าผมเป็นกระเทยก็ได้ครับ พอละไม่รู้ละ ออก มาเลยครับผม เรามาดูตรงส่วนอื่นกันนะครับผม งั้นมันดูส่วนเกมแล้วกันดูที่ว่าเกมมันจะลื่นไหลขนาดไหนนะครับดูเกมนี้แล้วกัน ลองดูเกมนี้นะครับเกมนี้จะไหลแรงขนาดไหน ลองเล่นดูครับว่ามันจะไหลลื่นกันขนาดไหนนะครับ โอ้ โอ้ พังยับเยินเลยครับ ในส่วนของ Walk App ในส่วนของ Walkman App นะครับ เสียงก็ใช้ได้ในสไตล์ของ Walkman ครับ เรามาดูในส่วนของการปรับตั้งค่าต่างๆนะครับผม เกี่ยวกับการตั้งค่า การปรับแต่ง Equalizer ครับ สามารถปรับแต่งได้หลากหลายนะครับ